การเพาะเห็ดฟางขั้นตอนแรกในการหมัก กากมันสำปะหลังนะครับ เราใช้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก และก็รำนะครับ จะมียิปซัมขาดไม่ได้นะครับ ยิปซัมปูนขาว อาหารเสริมเห็ดนะครับ ปูไม้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยยูเรีย และก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ 15 15 ที่ผมใช้นะครับ รำอ่อน ทุกอย่างนี้ก็มาผสมให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อความสะดวกนะครับ เราต้องมาคลุกเคล้าเวลาเราใช้เราจะได้หว่านทีเดียวครับ หว่านไปที่เปลือกมันสำปะหลังเลยครับ ทั้งปุ๋ยคอกอะไรเราก็ใส่ไปหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ EM แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำนะครับ ผมจะใช้ เครื่องนะครับดูดน้ำเพื่อลดกากมันสำปะหลังนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ตักลดได้เลยครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็คลุมด้วยพลาสติก หลังจากนี้ ลดให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วคลุมพลาสติกปิดบ่อไว้ นะครับ นี่คือการหมัก ง่ายๆครับผม